สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชาย จารุวาที ศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพัน วันนี้เราจะดูด้วยกันที่พระธรรมฮีบรูบทที่ 6 ข้อที่ 13 ถึง 20 ครับ
ฮีบรูบทที่ 6 ข้อ 13 ถึง 20
เพราะเมื่อพระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมนั้นโดยเหตุที่ไม่มีใครเป็นใหญ่กว่าพระองค์ที่พระองค์จะทรงอ้างในการสาบานพระองค์ก็ทรงสาบานโดยอ้างพระองค์เองคือตรัสว่าเราจะอวยพรเจ้าและจะให้เจ้าทวีมากขึ้นอย่างแน่นอนเช่นนั้นแหละเมื่ออับราฮัมได้อดทนคอยแล้วท่านก็ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้นั้นส่วนมนุษย์นั้นสาบานโดยอ้างผู้ที่เป็นใหญ่กว่าตนและเมื่อเกิดการทุ่มเถียงอะไรก็ตามก็ต้องถือคำสาบานนั้นเป็นคำยืนยันขั้นสุดท้ายฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงประสงค์จะแสดงให้บรรดาผู้ที่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เป็นมรดกรู้แน่ยิ่งขึ้นว่าพระดำริของพระองค์จะไม่เปลี่ยนแปลงพระองค์จึงได้ทรงยืนยันพระสัญญานั้นด้วยคำสาบานเพื่อว่าโดยพระสัญญาและคำสาบานที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะพระเจ้าตรัสมุสาไม่ได้เราผู้ที่หนีไปยึดความหวังซึ่งมีอยู่ตรงหน้าจะได้รับการชูใจอย่างมากมาย ความหวังที่เรายึดนั้นเป็นเสมือนสมอที่แน่นอน และมั่นคงของจิตใจเป็นความหวังที่นำไปสู่อภิสุทธิสถานข้างหลังม่านที่ที่พระเยซูผู้ทรงนำหน้าเสด็จเข้าไปก่อนแล้วเพื่อเราเพราะพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบอย่างเมลคีเซเดกนั้น
ครับเนื้อหาของพระธรรมตอนนี้เนี่ยก็เกี่ยวโยงกับ ตั้งแต่ คือเรียกว่าตั้งแต่ บทที่ 3 ตอนต้นเป็นต้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูเนี่ยพยายามจะเน้นย้ำให้คนที่เติบโตท่ามกลางความเชื่อในพระเจ้าเนี่ยได้เข้าใจอย่างแท้จริงว่าแม้ว่าเขาจะเติบโตท่ามกลางความเชื่อเนี่ยมันยังไม่ได้แปลว่าเขาได้รับความรอดจนกว่าเขาจะไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เป็นการส่วนตัวซะก่อนเหมือนคนยิวเหล่านั้นที่เติบโตมาท่ามกลางความเชื่อเขานมัสการพระเจ้าของอับราฮัมของอิสอัคและยาโคบพระเจ้าเที่ยงแท้ผู้ทรงสร้างโลกนี้ถูกต้องแล้วแต่ว่าถ้าตราบใดก็ตามที่เขายังไม่ได้วางใจในพระเยซูคริสต์ เขาก็ยังไม่ได้รับความรอดอย่างแท้จริงแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศแห่งการเชื่อในพระเจ้าสูงสุดองค์นี้ก็ตามเพราะว่าพระเยซูคริสต์คือพันธสัญญาใหม่ที่พระเจ้าบอกว่าตอนนี้คือต้องเชื่อในผู้ที่ชื่อว่าเยซูองค์นี้เท่านั้น ในทำนองเดียวกันครับก็พระเจ้าก็กำลังตรัสกับพวกเราในเวลานี้อีกครั้งหนึ่งที่ผมจะต้องพูดกับพี่น้องที่เป็นลูกหลานคริสเตียนก็คือตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้เป็นลูกหลานคริสเตียนผมมาเชื่อพระเจ้าตอนอายุ13นะผมบางครั้งบางคราวรู้สึก อิจฉาลูกหลานคริสเตียนนะที่เติบโตมาโดยไม่ต้องถูกข่มเหง ไม่ต้องถูกเข้าใจผิด แล้วก็ได้เรียนระวีมาตั้งแต่อยู่ชั้นประถม ส่วนผมเนี่ยชั้นประถมผมเกเรไตผมเสียดายเวลาตรงนั้นผมรู้สึกในแง่ของความคือไม่ใช่ริษยาแบบน่าเกลียดแต่ว่าอิจฉาคือถ้า ดีจังเลยนะที่เขาแบบมีชีวิตแบบนี้ แต่บางครั้งบางคราวปรากฏว่าผมไปคุยกับพี่น้องคริสเตียนบางคนที่เติบโตมาในครอบครัวคริสเตียนไม่ใช่ใครอื่นนะครับภรรยาผมเองเนี่ยก็เป็นลูกของผู้รับใช้พระเจ้านะเขาก็บอกว่าบางทีก็อยากจะมีประสบการณ์แบบผม แบบคนที่มาเชื่อพระเจ้าภายหลัง ก็เพราะว่าจะได้รู้ว่าการกลับใจที่แท้จริงจากศาสนาเดิมเนี่ยเป็นยังไง มันก็ไม่มีชีวิตไหนสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเป็นชีวิตที่เรียกว่าเราต่างได้สิ่งที่ดีจากพระเจ้าคนละด้านกัน พระเจ้าก็ให้คนหนึ่งมาเชื่อพระองค์จาก เบื้องหลังการไม่เคยเชื่อเพื่อจะได้สัมผัสถึงประสบการณ์ในการที่จะนำคนที่ยังไม่เชื่อเนี่ยมาเชื่อพระองค์ได้แต่ในเวลาเดียวกันผมหนุนใจพี่น้องที่เป็นลูกหลานคริสเตียนครับว่าพระเจ้าได้ให้ต้นทุนกับคุณพระเจ้าได้ปกป้องชีวิตคุณมาตั้งแต่ยังเยาว์วัยพระเจ้าได้ให้โอกาสที่คุณจะเรียนรู้เติบโตมาท่ามกลางบรรยากาศแห่งความเชื่อมากมายเช่นนี้เนี่ยคุณมีต้นทุนที่ดีกว่าพวกผมคุณมีต้นทุนที่ดีกว่าพวกเราที่มาเชื่อพระเจ้าในภายหลังถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ดีทั้งคู่เนี่ยแต่ว่า ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าจะใช้สิ่งที่ดี เหล่านั้นเนี่ยในทางที่ถูกหรือเปล่า เพราะบางครั้งบางคราวปรากฏว่าการที่เรามาเชื่อภายหลังเนี่ยมันทำให้เราเองเนี่ยก็ บางคนนะครับที่มาเชื่อภายหลังเนี่ยความเชื่อก็อาจจะยังไม่ได้ความรู้หมายถึงความรู้ก็อาจจะยังไม่ได้แน่นเท่ากับอีกคนหนึ่งแล้วก็ไปทำอะไรที่ดูเหมือนว่ากระท่อนกระแท่นและดูเหมือนว่ามันไม่ราบรื่นนักเพราะว่าความรู้ในพระคัมภีร์ยังน้อยอยู่แต่ในอีกด้านหนึ่งคนเหล่านี้ ที่มีความรู้พระคัมภีร์ดีเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ความรู้พระคัมภีร์อย่างเต็มที่เหมือนกันทั้งที่มีความรู้พระคัมภีร์ เยอะกว่าพวกเรา ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะใช้พระพรของพระเจ้าอย่างถูกต้อง อย่างเหมาะสมคือเราเนี่ยถ้าสมมติมาเชื่อทีหลังเรียนรู้เติบโตเหมือนเปาโลก็มาเชื่อทีหลังนะแต่ว่า เราพบว่าหลายคนที่เป็นคนฮิบรูเองเนี่ย กำลังอยู่ในสภาพนี้คนฮิบรูที่คิดว่าตัวเองเติบโตมาในความเชื่อแล้วนะครับนะเราจำได้ไหมครับว่าในพระธรรมวิวรณ์นะครับ บทที่2เนี่ยพูดถึงคริสตจักรเอเฟซัส ที่ความรักของเขาเนี่ยเยือกเย็นลง ความรักของเขาเนี่ยจืดจางลงไม่เหมือนกับตอนที่คือ ความรักแรกที่ได้พบกับพระเยซูคริสต์ถ้าเราดูในพระคัมภีร์เราก็จะพบว่า ตอนที่อาจารย์ยอห์นหรืออัครสาวกยอห์นเนี่ยเขียนจดหมายฝากคือโทษครับเขียนพระธรรมวิวรณ์เนี่ยไปถึง จุดคริสตจักรทั้ง7เนี่ยรวมถึงคริสตจักรเอเฟซัสด้วยเนี่ยตอนนั้นก็ปาเข้าไปประมาณ40 ปี หลังจากที่ เอเฟซัสได้ตั้งเป็นคริสตจักรเราพบว่าเอเฟซัสตั้งขึ้นมาเป็นคริสตจักรในกิจการบทที่19นะครับนะ แล้วก็นั่นอยู่ประมาณคศ50ถึง55และตอนนี้เนี่ยพระธรรมวิวรณ์เขียนประมาณคศ90ถึง95เขียนไปถึงคริสตจักรเอเฟซัสอีกครั้งหนึ่ง40 ปีผ่านไปเกิดอะไรขึ้นในโบสถ์บ้างครับ เกิดลูกหลานคริสเตียนเกิดขึ้นก็คือเป็นคนรุ่นที่2แล้ว พระธรรมวิวรณ์บทที่2เนี่ยพระเยซูคริสต์ทรงตรัสกับพี่น้องที่เมืองเอเฟซัสบอกว่าเจ้าได้ลืมความรักดั้งเดิมของเจ้าที่มีต่อเรา ความรู้เจ้ามีดีแต่ความรักเจ้าเยือกเย็นลงความรักเจ้าจืดจางลง หมายความว่าพระเยซูคริสต์กำลังมองเห็นถึงสภาพของ พี่น้องที่เมืองเอเฟซัสเหล่านั้น ที่เป็นคริสเตียนรุ่นที่2ที่มีความรู้ดีสามารถจะแยกแยะได้ว่าใครเป็นอัครทูตแท้ใครเป็นอัครทูตเทียมการที่คุณจะแยกแยะว่าใครเป็นอัครทูตแท้ใครเป็นอัครทูตเทียมเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับ แสดงว่าความรู้เขาดีมากเลยและเปาโลเองเนี่ยก็ไม่ได้ เรียกว่า ลังเลใจเลยเวลาที่เขียนพระธรรมเอเฟซัส บทที่1ขึ้นมาเนี่ยลงไปเรื่องหลักศาสนศาสตร์ยากๆทันทีเลยเพราะมั่นใจว่าพี่น้องที่เอเฟซัสเนี่ยรู้เรื่องเหล่านี้ดี แต่น่าเสียดาย พี่น้องที่เอเฟซัสเนี่ย มีความรู้มากแต่ขาดความรักขาดความกระตือรือร้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคริสเตียนรุ่นที่2ไหม อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในสภาพเดียวกับพี่น้อง ฮิบรูเหล่านี้ ที่คิดว่าตัวเองเติบโตในบรรยากาศของความเชื่อแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ โอเคแล้วแล้วก็ไม่กระตือรือร้นอะไร ข้อ 13 ของพระธรรมฮิบรูบทที่ 6 บอกว่าเพราะเมื่อพระเจ้าทรงสัญญากับอับราฮัมนั้นโดยเหตุที่ไม่มีใครเป็นใหญ่กว่าพระองค์ที่พระองค์จะทรงอ้างได้ในการสาบานพระองค์ก็ทรงสาบานโดยอ้างพระองค์เอง แปลว่าอะไรครับแปลว่าพระเจ้าทำแน่ ไม่ต้องมีใครมายืนยันแต่คุณอาจจะทำหรือเปล่านะข้อ 14 บอกว่าคือตรัสว่าเราจะอวยพรเจ้า และจะให้เจ้าน่ะทวีมากขึ้นอย่างแน่นอน ข้อ 15 บอกว่าเช่นนั้นแหละเมื่ออับราฮัมได้อดทนคอยแล้วท่านก็ได้รับสิ่งที่ทรงบัญชาไว้นั้น อับราฮัมได้รับเพราะว่าอดทนรอคอยหมายความว่าเชื่อฟังพระเจ้านะครับ สมมุติว่ามี พระราชามานัดท่านแบบว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะเจอกันที่บริเวณนั้นบริเวณนี้ มันคงไม่มีใครหรอกครับไป ถามพระราชาว่าจะมาจริงหรือเปล่าจะมาจริงเพราะว่าท่านมี เครดิตมากพอที่จะ ยืนยันว่าท่านจะมาแน่นอนคือคำถามน่ะไม่ใช่ว่าท่านจะมาหรือเปล่าคำถามว่าอยู่ว่าคุณจะอยู่คอยหรือเปล่า คุณจะเชื่อฟังท่านไหม ความรอดที่พระองค์ประทานให้มันเป็นของแน่นอนแต่คุณจะรับตรงนี้หรือเปล่า คุณจะ มั่นคงในหลังจากรับแล้วคุณจะมั่นคงในทางนี้หรือเปล่า ข้อ16บอกว่าส่วนมนุษย์นั้นสาบานโดยอ้างผู้ที่เป็นใหญ่กว่าตนและเมื่อเกิดการทุ่มเถียงหรือเกิดความขัดแย้งอะไรก็ตามก็ต้องถือคำสาบานนั้นเป็นคำยืนยันขั้นสุดท้าย คือพูดง่ายก็คือว่ามนุษย์เองไม่มีเครดิตพอเหมือนกับเด็กๆที่ไม่มีเครดิตเวลาเขียนจดหมายไปหาคุณครูก็ต้องมีพ่อแม่เซ็นรับรองว่าขอยืนยันว่าเป็นความจริงใช่ไหมครับยังไม่สามารถจะดูแลตัวเองได้แต่พระเจ้าทำแน่เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่เรียกว่า อยู่แล้วก็เชื่อฟังพระเจ้า ในสิ่งที่พระองค์จะทำ ข้อ17บอกว่าฉะนั้นพระเจ้าทรง ประสงค์จะแสดงให้บรรดาผู้ที่ได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้เป็นมรดก รู้แน่ยิ่งขึ้นว่าพระดำริของพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง พระองค์จึงได้ทรงยืนยันพระสัญญานั้นด้วยคำสาบาน เพื่อว่าโดยพระสัญญาและคำสาบานที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะพระเจ้าตรัสมุสาไม่ได้ เราผู้ที่หนีไปยึดความหวังซึ่งมีอยู่ตรงหน้า หนีไปยึดความหวังไหนครับคือจากการที่เคยคิดว่าจะพึ่งพา พิธีกรรมต่างๆหรือขนบธรรมเนียมต่างๆหรือกิจกรรมทางศาสนาต่างๆที่จะช่วยให้เรารอดเราหนีจากสิ่งนั้นมายึดสิ่งที่ถูกต้องมากกว่า ก็คือ มายึดเอาความหวังซึ่งมีอยู่ตรงหน้า หมายถึงพระเยซูคริสต์จะได้รับการชูใจอย่างมากมาย ข้อ19บอกว่าความหวังที่เรายึดนั้นเป็นเหมือนสมอ ที่แน่นอนและมั่นคงของจิตใจเหมือนสมอเรือที่ทำให้เรือนั้นอยู่กับที่แม้ว่าคลื่นจะพัดสักเท่าไหร่ก็ตามเป็นความหวังที่นำไปสู่อภิสุทธิสถานข้างหลังม่าน ม่านขาดออก เป็นความหวังที่นำไปสู่อภิสุทธิสถานคือพระเยซูคริสต์นำเราเข้าไปสู่ พระที่นั่งพระกรุณานะครับพระที่นั่งกรุณาที่คือแท่นบูชานั้นนั่นก็คือหีบพระสัญญานั้นที่ทำให้เราเข้าไปใกล้พระเจ้าได้นะครับข้อ20ที่พระเยซู ผู้ทรงนำหน้าเนี่ยเสด็จเข้าไปก่อนแล้วเพื่อเรา และพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบอย่างของเมลคิเซเดก ตามแบบอย่างของเมลคิเซเดกเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามตอนต่อไปในพระธรรมฮีบรูครับ